สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 นะครับค่ำคืนพฤหัสเดี๋ยวเราไปลุ้นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับโปรแกรมลงเล่นกัน 4 คู่นะครับเกมที่น่าสนใจเนี่ยผมไปที่เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับเป็นรอบ 8 นัดที่ 2 เกมแรกสู้กันมาสุดมันนะครับเสมอกันไป 2-2 ที่บ้านของโอลิมปิกลียงนะครับก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับฝากกันไว้ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ @eak99 นะครับฝากคอบอลไว้ด้วย แมนยูนะครับสถานการณ์ <coughs> ช่วงหลังก็คงจะไปโฟกัสที่ยูโรปาลีก ถ้วยเดียวล้วนๆละเพราะว่าไม่ชนะใครมา4เกมติดนะฮะเสมอ2แพ้2นัดล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์ค 1-4 ส่วนโอลิมปิกลียงหลังจากที่เสมอแมนยูมา 2-2 ในเกมแรกนัดล่าสุดบุกไปชนะโอแซ3-1นะครับเอาจริงๆคู่นี้สถิติเจอกันเนี่ยทุกรายการไม่ว่าจะเล่นที่ไหนก็ตามนะครับแมนยูผลงานค่อนข้างดีกว่าชนะไปถึง3ครั้งเสมอ2ครั้งไม่แพ้เลยนะครับ มาวันนี้ก็เชื่อว่าอโมริมเองนะครับก็คงจะเทกันหมดหน้าตักเพราะว่านัดนี้สำคัญจริงๆเกมรุกจะขาดเซิร์กซีที่มีปัญหาการบาดเจ็บตัวเจ็บก็ยังเป็นเซตเดิมๆนะครับมีทางด้านเราตาโลมาตินเป็นทางลิซันโดมาติเนสมีอามัดดีโรชอนนี่อีแวนมาไทดาลิกที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนลียงก็มาแบบ full team เหมือนกันนะครับแมนยูวันนี้ฮอยลุนยืนเป็นหน้าเป้านะครับ มิดฟิลด์นะตัวปั้นเกมบูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นกับกานาโชส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยมีตัวเลือกทั้งคาเซมิโลอูกาเต้แล้วก็รวมไปถึงคริสเตียนเอริกเซนนะวิงแบ็กดาโลกับดอกูส่วน3เซนเตอร์โยโรลินเดเลฟแล้วก็มัสตราอุยประตูใช้ โอนาน่าจะได้กลับมายืนเป็นมือหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่าบายินดีนัดล่าสุดก็โดนไป4เพราะฉะนั้นเกมยุโรปแบบนี้โอนาน่าก็น่าจะได้กลับมาเล่นเป็นตัวจริงนะครับส่วนโอลิมปิกลียงก็มีตัวเก่าอย่างลากาเซตเกมลุกอย่างมิคาลตาเซ่แล้วก็รวมไปถึงอัลมาดาที่จะเล่นในเกมนี้ คู่มิดฟิลด์มีโตริโซแล้วก็เนมายามาติชเป็นเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะเป็นเด็กเก่าแมนยูด้วยนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมแรกที่เล่นกันเนี่ยเสมอกันไป 2-2 จริงๆก็มีความผิดพลาดในบางจังหวะเท่านั้นเองรูปเกมถือว่าโดยรวมดีเลยเพราะวันนี้กลับมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมเชื่อว่าอโมริมคงเน้นลูกทีมสู้กันแบบเต็มที่แน่ต้องการชนะเพื่อที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็แมนยูเองเหลือโฟกัสแค่ถ้วยนี้ถ้วยเดียวถ้าไปถึงฝันถึงขนาดได้แชมป์จะไปในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบทางลัดเลยนะครับแต่ว่าเอารอบ8ทีมก่อนกลับมาเล่นในบ้านไม่พลาดครับแมนยูน่าจะชนะโอลิมปิกลียงไปได้แบบสบายๆนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเกมระหว่างบิลเบากับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์เกมแรกกินกันไม่ลงครับเสมอ 0-0 ที่สกอตแลนด์กลับมาเกมนี้ผมเชื่อว่าบิลเบาเล่นในบ้าน น่าจะผ่านเรนเจอร์ไปได้แบบสบายๆยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศปีนี้เล่นกันที่สนามของบิลเบาเพราะฉะนั้นรอบ 8 ทีมต้องผ่านไปได้นะครับ2คู่ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ชอบเจ้าบ้านทั้ง 2 ทีมเลยนะครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แอตเลติกบิลเบานะครับพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนนะครับ วันนี้เป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาลีกกันบ้างนะครับ แต่ว่าเราจะไปดูความพร้อมอัปเดตข้อมูลก่อนเตะของคอนเฟอเรนซ์ลีกถ้วยเล็กมากกว่านะครับ คู่นี้ไปเริ่มกันช่วงเวลาตี 2นะครับ เลือกคู่ของเชลซีเจอกับลีเกวอร์ซอก่อนเลยแล้วกันนะครับ เชลซีในฐานะเต็งหนึ่งของถ้วยใบนี้ครับ เกมที่แล้วบุกไปเอาชนะลีเกวอร์ซอได้ถึง 3-0 ครับ ผู้จัดการทีมอย่างเอนโซ มาเรสกายังเลือกที่จะไม่ใช้นักเตะชุดใหญ่ที่สุดของเชลซีในการลงเล่นถ้วยใบนี้ในรอบนี้นะครับ เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยยังใช้บรรดาเยาวชน แล้วก็ตัวหลักเพียงแค่บางคนเท่านั้นก็ดีพอครับที่จะเอาชนะลีเกวอร์ซอมาได้ถึง 3-0 วันนี้แนวทางการนำทีมของเอนโซ มาเรสกาก็คงไปในลักษณะแบบเดิมนะครับก็คงเหนือกว่าและแถมได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองด้วย ส่วนลีเกียวอซอครับพูดกันตามตรงไม่มีอะไรต้องเสียครับก้องกล้าบุกกล้าแลกเลยนะครับเป็นไงเป็นการแพ้คือแพ้ ถ้าเล่นดีอาจจะยิงประตูแล้วก็สร้างสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นมาได้ แต่ผมเชื่อว่าสถานการณ์แบบนั้นน่าจะเกิดขึ้นยากนะครับ ก็คงเป็นเชลซีครับกุมความได้เปรียบเพราะว่าเกรดฟุตบอลตรงนี้เนี่ยต่างกันแบบเยอะมากๆ แล้วก็ชัดเจนสุดๆไปเลยครับ คงเป็นอีกหนึ่งวันที่เชลซีได้กลับมาเล่นในบ้าน แล้วก็ปรูพรมเก็บชัยชนะนะครับเหนือลีเกียวอร์ซอไปได้แบบขาดลอย สกอร์น่าจะคล้ายเกมแรก ที่พวกเขาบุกไปเอาชนะมา 3-0 ได้ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ ใครอยากอัปเดตเรื่องราวดีๆฝากช่องด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลฟุตบอลก่อนเตะแบบนี้ ติดตามมันได้เลยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ของจากิโลเนียเจอกับเรอัลเบติส คู่นี้เตะก่อนนะครับก็คือ 5 ทุ่ม 45 นาทีเกมแรกเบติสครับได้เล่นในบ้านที่สเปนเอาชนะมาได้สบายๆ2-0 ครับข้อนะครับสำคัญของจากกิโลเนียวันนี้ต้องพยายามกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้ ซึ่งพวกเขาได้เล่นในบ้านก็เลยมองว่ารูปเกมวันนี้ก็คงต้องเดินหน้าบุกใส่เรอัลเบติสครับแล้วก็ฟุตบอลสเปนเองเนี่ยก็เป็นบอลที่นะครับทีมเวิร์กแล้วก็ระบบดีอยู่แล้ว แล้วก็เล่นเกมสวนกลับได้ค่อนข้างเด่น เพราะว่ามีนักเตะอย่างอิสโก้เพลย์เมเกอร์จอมเก่าแล้วก็ปีกจอมลุยอย่างแอนโทนีอยู่ในทีมด้วยครับจากกิโลเนียวันนี้ก็คงเปิดเกมแรกค่อนข้างเยอะก็คงเข้าทางเบติสครับรอแบบใจเย็นๆ แล้วก็อาศัยที่เด็ดที่ขาดเกรดนักเตะนะครับขนาดทีมที่ดีกว่านะครับก็คงเป็นอีกหนึ่งวันครับที่เบติสยังดูแข็งกว่าเหนือกว่า แล้วก็แกร่งกว่าจากกิโลเนียครับพวกเขาจะบุกเอาชนะทีมจากโปแลนด์ในค่ำคืนวันนี้ได้ค่อนข้างแน่ แล้วก็รวมผล2นัดเข้ารอบไปแบบสบายๆไม่มีปัญหานะครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในคอนเฟอเรนซ์ลีกวันพฤหัสบดีแบบนี้ครับขอบคุณมากที่ตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีซีวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับค่ำคืนวันพฤหัสบดี เอาจริงมันเลยกลายเป็นว่า เป็นคืนที่มีฟุตบอลเยอะแล้วก็น่าดูซะด้วยนะเพราะมีทั้งยูโรป้ากับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลือกมาแล้วกันตัดใจไม่ขาดนะผมเองก็อย่างที่รู้กันนะครับทำรายการก็เห็นกันอยู่แล้วเชียร์สเปอร์ แต่พรุ่งนี้ไม่กล้าพูดเลยว่าสเปอร์จะบุกชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพราะฉะนั้นขอข้ามไปครับขอเอาชัวร์ครับทุกท่านติดตามกันอยู่นะครับก็ ยังไงเนี่ยก็ฝากด้วยกับทีมงานช่องนี้ด้วยนะครับกูรูฟุตบอลผมแชมป์ FM 99 แล้วก็ทีมงานของช่องทีมงานของกูรูฟุตบอลจากช่องบอลวันนี้ทุกคนนะครับก็ฝากแบรนด์บอลวันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับกูรูฟุตบอลชื่อดังแล้วก็ผู้บรรยายกีฬาชื่อดังระดับประเทศ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับเรื่องของวงการฟุตบอลเนี่ยมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็ร่วมกลุ่มไลน์แอดนะครับกับกลุ่มครอบครัวทีมงานบอลวันนี้ผ่านทางไลน์แอดได้นะครับที่ @gm33 นะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ไลน์แอดที่ @gm33 ครับซึ่งฟิออนะครับ ก็ดูดีกว่าเซลเย่ของสโลวีเนียอยู่แล้วนัดแรกฟิออบุกไปชนะ 2-1 นัดนี้กลับมาฟิออน่า จะปูพรมแหละนะครับตัวเล่นของมุ่งมาการก็ดูดีด้วยนะครับ ตรงกลางใช้คาตาดี้จับคู่กับยาซินอัลลี่นะครับแล้วก็โรนัลโดมันดาโกรานะครับโดยตัวลุกมีลูคัสเวลทานกับมอยเซสคีนก็ถือว่าอันตรายอยู่พอสมควรขณะที่เซลเย่เราไม่ค่อยรู้จักตัวกันอยู่แล้วนะครับสามตัวลุกจะเป็นมาริโอเควนซิตนะครับโลกองเดลาลิเย่นะครับแล้วก็ทางด้านของสวิต เซล่าจะเป็น3ประสานตัวเป้าข้างบนก็ไม่น่ารอดครับ อาจจะต้องยิง2ก็2ครับผมว่าคือฟิออ ยิงได้อยู่แล้วเล่นในบ้านนะครับแล้วก็คุณภาพผู้เล่นเหนือกว่าครับเกมนี้ฟิออจะชนะเซลเย่2สกอร์เป็นอย่างน้อยครับคลิปก็จะวันนี้ก็ฝากไว้2คู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ